ใครคือผู้ท้าชิงคนถัดไปของซุปเปอร์บอน ถือว่าเป็นนักชกสุดฮอตเลยทีเดียวครับสำหรับแข้งกิโยตินซุปเปอร์บอนครับที่เพิ่งคว้าแชมป์ ONE คิก boxing รุ่นเฟเธอร์เวทมาครองด้วยการดับตำนานอย่างเดอะด็อกเตอร์จิออร์จิโอเปโตรเซียนครับและในเมื่อโชว์ฟอร์มได้สวยงามเด็ดขาดขนาดนี้ครับคำถามที่ตามมาก็คือใครคือผู้ท้าชิงคนถัดไปของซุปเปอร์บอน ในคลิปนี้ครับทางทีมงานดูมวย by ใหญ่ลำลายครับจะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกว่านักชกใน ranking ทั้งห้าคนใครครับคือคนที่คู่ควรกับตำแหน่งผู้ท้าชิงของซุปเปอร์บอนครับ โดยล่าสุด ONE Championship ครับประกาศอันดับนักกีฬาในสังกัดออกมาซึ่งอันดับประจำเดือนพฤศจิกายนออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับทางเราจะโฟกัสไปที่กติกาคิก boxing ในรุ่นเฟเธอร์เวทพิกัด เจ็ดสิบจุดสาม กิโลกรัมครับ โดยเจ้าของแชมป์ครับเป็นของแชมป์สดๆร้อนๆครับ แข้งกิโยตินซุปเปอร์บอนนะครับอันดับหนึ่งเป็นของหมัดมรณะมารัตกิกอเลียนครับที่เคยเอาชนะน็อกซุปเปอร์บอนมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับ อันดับที่สองเป็นของจิออร์จิโอเปโตรเซียนครับก็เป็น คู่ชิงของซุปเปอร์บอนนะครับอันดับสามเป็นของสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องครับคู่ปรับตัวฉกาจของซุปเปอร์บอนเองนะฮะอันดับสี่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับเป็นของชินกิสอาราซอสจากเบลารุสครับและอันดับสุดท้ายครับไทฟุนออสกันนักชกตุรกีนะครับอยู่อันดับที่ห้านะครับ มาดูกันที่ความเป็นไปได้ของอันดับที่หนึ่งกันก่อนครับมารัตกิกอเลียนนะครับ ซึ่งคู่นี้ต้องบอกว่าโดยชื่อชั้นเนี่ยเหมาะสมไม่น้อยครับอีกทั้งทางนักชกชาวอาร์เมเนียนครับก็เคยชนะน็อกซุปเปอร์บอนมาแล้วครั้งหนึ่งครับทำให้คู่นี้เป็นการ rematch ที่เข้มข้นน่าติดตามเป็นอย่างมากครับ เพียงแต่ว่าในระยะเวลานี้นักชกชาวอาร์เมเนียนครับติดมวยรอบคิก boxing เฟเธอร์เวทกลางปีซีซั่นสองอยู่ เว้นแต่ว่าทาง ONE ต้นสังกัดจะจัดเป็นกรณีพิเศษนะครับให้ทางกิกกอเลียนแหกมวยรอบและมาชิงกับทางซุปเปอร์บอนก็พอจะมีทางเป็นไปได้อยู่นะครับ อันดับที่สองครับจอร์จิโอเปโตรเซียนครับก็ล่าสุดนี้ก็ต้องบอกว่าทางเปโตรเซียนนี่คงไม่ได้ rematch กับทาง ด้านของซุปเปอร์บอนง่ายๆแน่เพราะช่วงนี้ต้องพักรักษาตัวยาวครับเนื่องจากกรามเนี่ยหักเพราะพิษแข้งของซุปเปอร์บอนเอง ทำให้คู่นี้นี่ ไม่ได้เจอกันนี่อย่างน้อยๆนะครับต้องเป็นปี มากันที่อันดับที่สามครับเป็นของสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องครับคู่ปรับเก่าที่เคยเจอมาสามหนโดยซุปเปอร์บอนชนะสองหนแพ้แค่หนเดียวครับ โดยในช่วงหลังๆที่ทั้งคู่โคจรมาเจอกันครับก็กลายเป็นว่าสิทธิชัยเนี่ยฟอร์มค่อนข้างที่จะฉีกห่างจากซุปเปอร์บอนนะครับกลายเป็นว่ายิ่งเจอเนี่ยซุปเปอร์บอนยิ่งดูเหนือกว่าอีกทั้งระยะเวลานี้ครับสิทธิชัยยังติดภารกิจมวยรอบอยู่ ซึ่งก็ต้องกินระยะเวลาอย่างน้อยๆครับยาวจนไปถึงต้นปีหน้านะฮะทำให้ระยะเวลานี้ทั้งคู่คงจะไม่มีโอกาสได้โคจรมาเจอกันอย่างแน่นอน อันดับที่สี่ครับชิงกิสอาราซอฟครับจากเบลารุสกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าดูมากครับถ้าได้เจอซุปเปอร์บอนเพราะไฟหลังของอาราซอฟครับน็อกซามี่ซาน่าแบบง่ายดายเด็ดขาดและโหดเหี้ยมมากๆครับกลายเป็นดาวเด่นที่น่าจับตามองจริงๆถ้าโคจรมาเจอกับนักชกไทยย่อมน่าดูและน่าตื่นเต้นเป็นอย่างมากแต่ก็ด้วยเหตุที่เจ้าตัวติดมวยรอบครับถ้าวันนะครับไม่แหกมวยรอบให้คิวของนักชกเบลารุสก็คงอีกนานครับ และอันดับสุดท้ายครับไทฟุนออสกันครับที่แม้ว่าฟอร์มมวยหรือชื่อมวยจะเป็นรองนักชกไทยอยู่พอสมควรครับแต่ถ้าถูกประกบในฐานะผู้ท้าชิงขัดตาทัพก็ดูแล้วก็ยังพอจะไหวอยู่ และนี่ก็คือนักชกในอันดับทั้งห้าครับน่าเสียดายที่คู่มวยที่คู่ควรอย่างมารัตกิกอเลียนหรือชิงกิสอาราซอฟต้องติดมวยรอบทำให้ซุปเปอร์บอนอาจจะต้องหาผู้ท้าชิงขัดตาทัพไปก่อนจนกว่าจะได้แชมป์มวยรอบและเมื่อนั้นเมื่อแชมป์มวยรอบมาถึงก็จะได้สิทธิ์ขึ้นชิงแชมป์จริงกับซุปเปอร์บอนอีกทีครับ สุดท้ายนี้ครับฝากกด subscribe กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับรับรองว่ามีวิดีโอสนุกๆมาให้ชมตลอดครับกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยครับสมาชิกสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนครับจะได้รับชมอย่างทันท่วงทีเวลามีวิดีโอใหม่ๆเข้ามาครับนอกจากนี้ทางช่องเรายังมีคู่มวยมันๆอีกมากครับจบคู่นี้แล้วก็สามารถกดการ์ดด้านบนขวามือที่มีลูกศรชี้ดูมวยเพิ่มเติมได้อีกนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตองสามมวยพักยกออส เค โอ add ไลน์ เค โอ เก้าเก้าเก้าครับ